อันนี้ พี่น้องบุ้งหญ้านี่ข่อยบ่ฮู้ว่ามีหยังบ่ข่อยมองบ่เห็น แต่ข่อยลองเอาสวิงซ้อนเบิ่งนะ บ่บ่บ่เห็นเลยจ้ะเหลียวบ่เห็นหยังเลย บ่มีจ้ะในนี่บ่มี ในนี่บ่มีแต่พุ่นละปลาอยู่ ลึบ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 ไปพุ่นละพี่น้อง มันพากันย่านเนาะ ย่านมากตกใจมากอะจ้ะ <laughs> เห็นปะย่านอะ โอ้ย พุ่นยายวิอยู่ฟังพุ่นล่ะพี่น้องพออยู่ไกลๆป้าป้าตักถึงขึ้นนะ ป้าตักถึงมันก็เลยย่าน อุ้ยตกใจหมดเลยอ่ะ นกหยังมาฮ้องนายเกลียดแท้ นายย่านสุดๆเลยพี่น้อง ว้าว เดี๋ยวเขาจะพากลับแล้วค่อยมืดนะพี่น้องค่ะ มันมืดนะ มันมืดขนาดเลยพี่น้องโอ้ย มืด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  นี่ไง โอ้ยเสาห้องเถอะนกพยานเจ้า บ่มักเสียงนี่ ไม่ชอบ ก็ว่าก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 ับว่าว่าดิอันนี้ จักเสียงนกเอี้ยงพี่น้อง ย่านเนาะ จักคนจะไปใส่กันนะพี่น้องอ่ะล่ะ แต่แค่จากไง โอ้ไปใส่เขาก็น้ำไปเบิ่งเจ้าแหละ นำมาดูนำมาดู นำมาดู เอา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 มีงาใหม่ดึงโทรศัพท์อีก คอย งาใหม่จองโทรศัพท์อีกอ๋อ มึงไม่ไปน้อง รวยไปรวยมาอยู่นั่น รวยไปก็รวยมา ว้าวพี่น้องนี่นะ โอ้ บ่ทันจักโตพี่น้อง <laughs> เพิ่นย่านข่อย เพิ่นย่านข่อยเพิ่นย่านข่อย เพิ่นเครียดให้ข่อยแล้วพี่น้อง เพิ่นเครียดให้ข่อยแล้วเพิ่นย่าน เพิ่นย่านมากมากจ้ะ โอ้ย สิว่า มียายคนนี้คนเดียวที่มาก่อกวนเพิ่นเนาะ นั่นแหม่พี่น้องเลยว่า อุ้ยมองนี่เป็นต้นหนามตัวนี้ หนามเนี่ยแต่ว่าดอกไม้หนามตัวนี้ดอกไม้งามงามได้พี่น้อง แต่ว่ามันเป็นหนามที่ปักเก็บมา นะจ๊ะ ในนี่มันมีหมกตักพี่น้องเพราะว่า มันนั่นกิ่งไม้หลาย อ่ะฮะเห็นปะ กิ่งไม้งาไม้หลาย ลึบลับลึบลับเลยล่ะ เห็นปะ กิ่งไม้แห้ง แรงแรงแรง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมองต้นธูปพี่น้อง นี่นี่นี่ นี่ ลองมองหน่อยกันนะโอ้ยโทษที โทษทีเนี่ยบ่มักกันนะเจ้าว่าเสียงอหย่างเนี่ย มึงนะพี่น้องมึงนะนี่ สิติดจักโตว่ามึงนี่เพราะว่าอืม ลองลองลองซื่อๆแค่ลองลองนะคะ เอ๊ะบ่ติดโอ้ติดติดพี่น้อง มีติดอยู่ อันนี้แค่ตักลองเบิ่งนะจ๊ะบ่ได้เอาเด้อ บ่ต้องย่านเด้อบ่ต้องเอาบ่ต้องย่านแค่ลองดู โอ้ยตักปลามันเดียวมันทรมานหายพี่น้องเอ้ย หนักสวิงก็หนักละ ว้าว โอ้ย โอ้ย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  แค่สวิงยังหนักเลย ติดอยู่ได้พี่น้องติดปลาอยู่ พุ่นเห็นมาแต่แก่ๆอยู่ข้างในพุ่น พุ่นละ มาเบิ่งกันมาติดจักโต โอ้ย โอ้ยมาเบิ่งกันมาติดจักโตพี่น้อง เอ้าวิ่งก็คือวิ่งก็คือพันกัน โอ้ย เนี่ยหนักจ้ะหนักกันบ้า เอาอีกละเอาอีกละอ่ะ โอ้ตายตัว นั่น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  อู้ตัวบางใหญ่ก็มีพี่น้องนั่นนี่วะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่แน่บ่ใหญ่ อ้าวเขาก็บ่ได้เอากล้องให้พระเจ้าเห็นเนาะ อ่ะอ่ะให้เบิ่งให้เบิ่ง โอ้ย บ่ต้องย่านบ่ต้องย่านอ่ะ มาปล่อย ไม่ย่านบ่ย่านบ่ย่าน โอ้ยบ่ย่านบ่ย่านนะ ข้อยก็แค่อยากมาเยี่ยมหมู่เจ้าแหละตัวนี้ตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องมึงนั่น นั่นนั่นตัวบักใหญ่ ตัวใหญ่ตัว ใหญ่คักเด้ นั่นนั่นตัวนั้นใหญ่หาย นั่นว่ะว่ะ เอาลงน้ำเนี่ยลงน้ำลงน้ำอ่ะ กลับบ้านกลับบ้าน ใช่กลับบ้าน อุ้ยเนาะ อุ้ย โอ้ยตายแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋า มันค้างาใหม่อะนะมันมีกิ่งใหม่ก่อน ก่อนนี่โอ้ยข่อยก็ขอโทษมุเจ้าหลายๆเถอะอะ ข่อยขอโทษขออภัยมุเจ้าหลายๆเด้อ จักมาก่อกวนมุเจ้าเฮ็ดอิหยังเนาะ โอ้ยเนี่ยไปไปลงน้ำ สวิงข่อยกับบัดในเหม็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 นข้าวป่าตึมเลยพี่น้อง ป้าโตมาเหม็นแท้ นี่นะ อ๋อมันตักได้อยู่ดิพี่น้องมือเดียวก็ตักได้จ้ะ นี่นะ โอ้ my god ซ้ำผีบ้าละมือเนี่ยอะ เล่นเป็นผีบ้าหรือมืดก็มืด เฮ้ยเนี่ยพี่น้องในนี่ก็หลายนี่ ในป่าทูบเนี่ยพี่น้อง อันนี้อันเป็นต้นว่ามันต้นหญ้านะจ๊ะพี่น้องมันเป็นต้นทูบนะคะ ต้นทูบต้นทูบ นี่นี่ ขอพี่น้องมึงมึงนี่เด้อเดี๋ยวสิตักให้เบิ่ง มือนี่มองนี่ก็มือเดียวเด้อจ้ะ มองนี่ก็มือเดียวเด้อพี่น้องนี่ อืม เป็นอย่างงาไม่งาไหลมาเกี่ยวสวิงข่อยแหน่พี่น้องขาดุน อ้าย บ่มีมือเอาออก เบิ้งพี่น้องเบิ้ง การตักปลาโซนะคะ โซอีกแล้วมึงนี่โซอีกแล้วค่อยๆค่อยๆเห็นเลยตัวขาวผ่าผ่าเลยพี่น้อง ขาวผ่าผ่าอยู่ พี่น้องจ๋า เอาขึ้นมาบ่ได้ดิมันหนักพี่น้อง มันยังอยู่นะพี่น้องมันบ่ได้ไปใส่นะ นั่นเห็นปะนั่นตักอีกได้เยอะพี่น้อง อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาขึ้นมาไม่ได้ดอกว่ามันหนักคักนี่เห็นปะ ถ้าเขาสิยกมันให้เบิ่ง โอ้พี่น้องดู มันหนักพี่น้อง มากก็สิบโลนะคะเนี่ยว้าวแม่เจ้า ว้าวพี่น้องหลาย เอาขึ้นมาไม่ได้อะจ้ะ โอ้ my god หนัก แล้วพี่น้องมึงเนี่ย ว้าวหลายหลายหลาย ตักสองเทือโดยที่ว่าต้องยกขึ้นมาเลยพี่น้อง แง่ลงไปแง่ลงไป มือเดียวอะพี่น้องมากก็ยี่สิบสามสิบโลด้วยเนี่ยให้คอยเขาไม่ได้คุยได้พี่น้องอีหลีด้านนั่น ว้าวเอาขึ้นมาได้จ้ะ เอาขึ้นมาได้พี่น้อง โอ้ my god หลายฮะ ไม่ค่อยลองเอาขึ้นมาโซ่ซื่อๆนะพี่น้องนะนี่ ป้าพี่น้องเอ้ยมันหลายนะ โอ้ล่ะ เราพ้นตัวน้อยเด้อจ้ะ ตัวใหญ่ตัวเตเด้อพี่น้องค่ะ โอ้ยมาเขาจุ่มจับลงไปคือเขา My God นี่อ้าว ว้าวดูพี่น้อง นี่ขอทายนะขอโทษเดี๋ยวขอปล่อยคือเก่าแหละ อุ้ย ว่าล่ะพี่น้องมึงเนี่ย มากก็สามสิบโล ยี่สิบโลสามสิบโลได้เลยจ้ะ ว่าล่ะ ตายแล้วก็หายใจทางปาก ยังหลายอยู่ดิพี่น้องนี่แตกลึบๆๆๆอยู่ล่ะ คอยไปตากหันก็ได้อีกเนี่ย โอ้พี่น้องเอ้ยบ่ายสี่โมงแลงมืดมืดมืดปานสองทุ่มมาเนี่ย ขอบคุณหิมะเด้อนี่ค่ะบ่หิมะขาวๆบ่เห็นหุงเด้อจ้ะ นี่เห็นปะ ปาดพี่น้องเอ้ย แต่บ่เอาเด้อจ้ะบ่เอาอีหลี จุ่มไว้ในน้ำกันเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอทายกัน ปาดข่อยคือเก่งแต่พี่น้องข่อยตักปลามือเดียวแหม ตักปลามือเดียวไหมพี่น้องข่อยสุดยอดเลย มือหนึ่งถืออันไม้กันสั่นยังหนักนะ ปาดพี่น้องนู่นนั่น นู่นนั่นนู่นนั่นนู่นนั่นมีตัวบักใหญ่พี่น้อง มองนี่มีแต่ตัวบักใหญ่ คนเอิญมาวางไข่มันสิแม่นอีหลีเด้อนะจ๊ะเนาะนี่เห็นไหม ว้าว สุดยอดนะจ๊ะ สุดยอดสุดยอดตัวน้อยก็มีตัวใหญ่ก็มีหมดแหละ เฮ้ยว้าวพี่น้องงามงาม เอิญปลาขาวหางแดงเลยเนาะ เนาะ โอ้ยบอกแม่แม่ลูก เนี่ยอยู่รอบๆข่อยกับปลาแตกแตกแจกจ่ายพี่น้อง โอ้ my god บ่ต้องย่านมั้ยพุละพุละพี่น้องพุละลึบลับลึบลับอยู่นะแม่นหมดเด้ นั่นน่ะอยู่ในหันน่ะอยู่ในอันบุ้งใหม่น่ะจ้ะ หลายนะพี่น้องเนาะ ว้าวพี่น้อง โอ้ย ว้ายดูพี่น้อง สุดยอด